โรงเรียนเพชรรัตนราชสุดา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 วิสัยทัศน์ ส่งเสริมนักเรียนให้มีคุณธรรม นำความรู้ มีทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ พัฒนาครูให้เป็นครูมืออาชีพ บริหารจัดการตามมาตรฐานการศึกษา นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ อัตลักษณ์ มีวินัยรับผิดชอบจิตอาสา ข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน จำนวนผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษา รวมทั้งสิ้น 16 คน โดยมีนางสาวสิริเพ็ญเย็นจิต รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดหนองติม รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนเพชรรัตนราชสุดา โรงเรียนเพชรรัตนราชสุดา มีจำนวนนักเรียนแบ่งตามระดับชั้นดังนี้ ระดับชั้นประถมวัยจำนวน 26 คน ระดับชั้นประถมศึกษาจำนวน 103 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 75 คน รวมทั้งสิ้น 204 คน การจัดการเรียนการสอน ระดับชั้นประถมวัยจำนวน 2 ห้องเรียน ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 จำนวน 6 ห้องเรียน และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1-3 จำนวน 3 ห้องเรียน ข้อมูลการทดสอบระดับชาติ การทดสอบความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน Reading Test RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ปีการศึกษา 2565 การอ่านออกเสียงและอ่านรู้เรื่อง พบว่าคะแนนเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ การประเมินการทดสอบความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 คะแนนเฉลี่ยรวมความสามารถด้านภาษาไทย และความสามารถด้านคณิตศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยปีการศึกษา 2564 การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปีการศึกษา 2565 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 คะแนนเฉลี่ยวิชาภาษาไทย และวิชาวิทยาศาสตร์ มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าปีการศึกษา 2564 การทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน ONET ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2565 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 คะแนนเฉลี่ยรวมรายวิชาภาษาอังกฤษ และวิชาภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าคะแนนเฉลี่ยปีการศึกษา 2564 กระบวนการการพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนเพชรรัตนราชสุดา ภายใต้ 3 เสาหลัก 5 กลยุทธ์ ของการพัฒนาโรงเรียน โครงการกองทุนการศึกษา มีวิธีการดำเนินงานและผลการดำเนินงานดังนี้ เสาหลักที่ 1 ให้เด็กได้เรียนในโรงเรียนที่มีคุณภาพ โรงเรียนเพชรรัตนราชสุดา มีครูบุคลากรทางการศึกษาที่มีศักยภาพ ได้รับการอบรมและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ มีการจัดการเรียนการสอนที่มีประสิทธิภาพ โรงเรียนมีความพร้อมของแหล่งการเรียนรู้ เพื่อสนับสนุนให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างมีความสุข เสาหลักที่ 2 ให้เด็กสำเร็จการศึกษาอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนเพชรรัตนราชสุดา มีการจัดการเรียนการสอนที่มีคุณภาพ ส่งเสริมให้นักเรียนได้รับการพัฒนาในด้านต่างๆ มีการปรับปรุงพัฒนาหลักสูตร และกระบวนการเรียนรู้ ออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับท้องถิ่น มีการจัดกิจกรรมร่วมกับชุมชน เพื่อสร้างทัศนคติที่ดีในชุมชน ให้ผู้เรียนมีความภาคภูมิใจในท้องถิ่นของตนเอง เสาหลักที่ 3 ปลูกฝังวินัย คุณธรรม จริยธรรม โรงเรียนเพชรรัตนราชสุดา เป็นโรงเรียนคุณธรรมบนพื้นฐานของความเป็นไทย ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณธรรมอัตลักษณ์คือ มีวินัย รับผิดชอบ จิตอาสา โรงเรียนมีโครงการต่างๆ ที่ช่วยส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม ให้แก่นักเรียน เช่น โครงการปันน้ำใจพรสู่ชุมชน โครงการส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยในโรงเรียน เป็นต้น การขับเคลื่อนการศึกษาตาม 5 กลยุทธ์ดังนี้ กลยุทธ์ที่ 1 การพัฒนาครูให้มีศักยภาพในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โครงการสรรหาบุคลากรเพื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ เพื่อให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โครงการพัฒนาบุคลากรในสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้เข้าร่วมอบรมพัฒนาศักยภาพในด้านต่างๆ ตามความสามารถและความสนใจ ทำให้ครูได้รับทักษะที่ได้จากการอบรม มาจัดการการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ โรงเรียนได้มีการจัดอบรมการสร้างสื่อการเรียนการสอนและนวัตกรรม เพื่อใช้ในการจัดการเรียนรู้ในชั้นเรียน ทั้งในด้านความรู้ ทักษะ เจตคติ โครงการนิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมให้ครูจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการวัดผลประเมินผลตามสภาพจริง กลยุทธ์ที่ 2 การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โครงการพัฒนาศักยภาพนักเรียนระดับปฐมวัย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนระดับปฐมวัย มีการพัฒนาอย่างเต็มศักยภาพ ทั้งทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เพื่อพัฒนาและยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และผลการทดสอบระดับชาติให้เพิ่มสูงขึ้น การมีนวัตกรรมและเทคโนโลยีที่เหมาะสมต่อการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ตรงตามมาตรฐานและตัวชี้วัดของหลักสูตร โครงการพัฒนาสื่อการเรียนการสอนเพื่อรองรับโรงเรียนคุณภาพ เพื่อผลิตสื่อการเรียนการสอนที่มีความเหมาะสม มีคุณภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน กลยุทธ์ที่ 3 การพัฒนาคุณลักษณะของผู้เรียนให้มีวินัย คุณธรรม จริยธรรม โครงการส่งเสริมวิถีประชาธิปไตยในโรงเรียน เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนมีจิตสำนึกในระบอบประชาธิปไตย ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการปฏิบัติตนตามข้อตกลงและวิถีชีวิตแบบประชาธิปไตยในโรงเรียน โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน เพื่อพัฒนานักเรียนทุกคนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่ออบรมคุณธรรม จริยธรรม แก่นักเรียน โครงการพัฒนาทักษะการอ่านและการเขียน เพื่อพัฒนานักเรียนให้เกิดความรู้ ความเข้าใจ และสนุกสนานกับการเรียน โครงการสืบสานวัฒนธรรมประเพณีของท้องถิ่นชาติไทย เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีที่ดีงาม ใช้ชีวิตได้อย่างมีสุข มีทักษะในการอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างมีความสุข และการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีไทย กิจกรรมด้านการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม โรงเรียนเพชรรัตนราชสุดา ได้ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม ให้กับนักเรียนโดยการจัดอบรมนักเรียน จัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เช่น กิจกรรมทำบุญตักบาตรวันพระ กิจกรรมเข้าวัดทำบุญ กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมเขตสี กิจกรรมประชาธิปไตย โครงการปันน้ำใจสู่ชุมชน และกิจกรรมเวรประจำวันในพื้นที่รับผิดชอบ กลยุทธ์ที่ 4 การพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ โครงการสถานศึกษาพอเพียง เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนมีคุณลักษณะที่ดีงาม ตามวิถีชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างรากฐานที่แข็งแกร่งสำหรับการสร้างสรรค์สังคมไทยให้เป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ โครงการพัฒนาทักษะและกิจการทางลูกเสือ เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ และสามารถปฏิบัติได้ในกฎของคำปฏิญาณ คติพจน์ของลูกเสือ การสังเกต การจดจำ การซื่อสัตย์ การมีระเบียบวินัย การเห็นอกเห็นใจผู้อื่น รวมถึงความเสียสละ บำเพ็ญประโยชน์ต่ออุดมการณ์ของลูกเสือ โครงการส่งเสริมสุขภาพและอนามัยนักเรียน เพื่อส่งเสริมผู้เรียนในด้านสุขภาพ ตามมาตรฐาน การบริการด้านสุขอนามัยให้แก่นักเรียน โครงการพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ เพื่อพัฒนาทักษะชีวิตและทักษะอาชีพให้แก่นักเรียน นักเรียนรู้จักใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ มีความคิดสร้างสรรค์ผลงาน รู้จักประหยัด อดออม มีจิตอาสา ประพฤติปฏิบัติตนเป็นคนดีของครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติ โรงเรียนเพชรรัตนราชสุดา ส่งเสริมทักษะพื้นฐานอาชีพให้กับนักเรียน เพื่อให้นักเรียนสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในครอบครัวได้ เช่น การปลูกพืชผักปลอดสารพิษ การเลี้ยงไก่ไข่ การทำสบู่เหลวอาบน้ำ การทำน้ำยาอเนกประสงค์ และการประกอบอาชีพต่างๆ กลยุทธ์ที่ 5 การบริหารจัดการโรงเรียนให้มีคุณภาพ โครงการวิจัยเพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษา เพื่อจัดการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ การให้บูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ การสร้างวิจัยเพื่อสนับสนุนกระบวนการการจัดการเรียนรู้ โครงการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ครูและบุคลากรในสถานศึกษา มีความรู้ ความเข้าใจต่อระบบประกันคุณภาพภายในและภายนอก เพื่อเป็นการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษา โครงการทัศนศึกษาตามนโยบายเรียนฟรี 15 ปีอย่างมีคุณภาพ เพื่อเสริมสร้างประสบการณ์ตรงให้กับผู้เรียน ได้เรียนรู้เพิ่มเติมจากการเรียนในห้องเรียน สามารถนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้จากการทัศนศึกษามาใช้ในการเรียนและดำเนินชีวิตประจำวัน โครงการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน เพื่อให้ผู้เรียนได้แสดงความรู้ความสามารถทางทักษะวิชาการและทักษะทางด้านศิลปะ ให้ผู้เรียนได้มีโอกาสแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน อันจะนำไปสู่การเป็นบุคคลแห่งการเรียนรู้ โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย เป็นโครงการที่ส่งเสริมการเปิดโอกาสให้เด็กปฐมวัย ได้เรียนรู้และมีประสบการณ์ในการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ ให้เด็กได้ฝึกการสังเกต รู้จักคิด ตั้งคำถาม และค้นหาคำตอบด้วยตนเอง จุดเด่นหรือผลงานเด่นที่เป็นประจักษ์ของโรงเรียนเพชรรัตนราชสุดา โรงเรียนเพชรรัตนราชสุดา ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งในการแข่งขันการผลิตภาพยนตร์สั้น ในหัวข้อการเรียนรู้ มหาธีรราชปรัชญา ผ่านกระบวนการผลิตภาพยนตร์สั้นเรื่อง กัญญา ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ประจำปีการศึกษา 2565 ในหัวข้อ ทำดีดีกว่าขอพร ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของพระราชนิพนธ์ในรัชกาลที่ 6 ที่ให้คติในเรื่องคุณธรรมจริยธรรม ณ ห้องศรีอยุธยา หอวชิราวุธานุสรณ์ ภายในบริเวณหอสมุดแห่งชาติ กรุงเทพมหานคร เมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2566 การแข่งขันความสามารถทางวิชาการ งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ 70 ระหว่างวันที่ 25 ถึง 27 มกราคม 2566 ณ จังหวัดราชบุรี ได้รับรางวัลดังนี้ 1. รางวัลเหรียญทอง การแข่งขันเดี่ยวขลุ่ยเพียงอ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 โดยนายสุชาติสายโสพล ครูผู้ช่วยโรงเรียนเพชรรัตนราชสุดา เป็นครูผู้ฝึกซ้อม 2. รางวัลเหรียญเงิน การแข่งขันเรียงร้อยถ้อยความ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยนางสาวปัญญาวดีนาบำรุง ครูผู้ช่วยโรงเรียนเพชรรัตนราชสุดา เป็นครูผู้ฝึกซ้อม รางวัลระดับดีเยี่ยม การประกวด Best Practice นวัตกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ของโรงเรียน ประเภทการส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เต็มตามศักยภาพ ระดับประถมศึกษา จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 ปัญหาและอุปสรรคในโรงเรียน 1. โรงเรียนขาดแคลนบุคลากรด้านการจัดการเรียนการสอน 2. โรงอาหารมีที่นั่งไม่เพียงพอต่อจำนวนนักเรียน 3. ครูผู้สอนมีภาระงานพิเศษมากเกินไป เป็นผลให้เวลาเตรียมการสอนน้อยลง หน่วยงานภายนอกที่ให้การสนับสนุนโรงเรียน 1. มูลนิธิเพชรรัตน์สุวัฒนา 2. สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต 2 3. องค์การบริหารส่วนตำบลทับไทย 4. สถานีตำรวจภูธรทับไทย 5. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และ 6. ชุมชนหมู่บ้านโคกระกา โรงเรียนเพชรรัตนราชสุดา ยังคงมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนและพัฒนาโรงเรียน เพื่อหวังเป็นกลไกเล็กๆ ที่สำคัญในการพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีของสังคมสืบไป